ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาชม สวนของคนเลี้ยงวัวเนาะ คนเลี้ยงวัวก็ไม่ได้เลี้ยงวัวใน ทุ่งนาแล้วตอนนี้หน้าฝนแล้วเนาะ มาเลี้ยงวัวในสวนแล้วตรงนี้ก็เป็นสวน ปลูกหลายอย่างเพื่อนมีทั้งยางมีทั้งมะม่วงหิมพานต์นี่มีทั้ง ป่ายางแถวนี้มีแต่ป่ายางเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆชมวิวรอบๆก่อนก่อนจะไปดูวัวเนาะ มองเห็นหรือเปล่าเนาะนี่ทางเข้ามาเป็นทางนี้แหละเพื่อน อันนี้อยู่ไกลจากหมู่บ้านมากเลยเกือบจะถึงลำชีเนาะเกือบจะถึงน้ำชีเพื่อน เป็นสวนใหญ่เลย พิกัดบ้านโดนอองเพื่อน บ้านโดนอองน่าจะเป็นตำบลนาดีเนาะอำเภอเมืองสุรินทร์เพื่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในสวนแล้วมองไปเห็นวัวแล้วเพื่อน โอ้เห็นแล้วเพื่อนนี่ วัวเนาะนี่มาเลี้ยงในป่านี่คุณป้ามาเลี้ยงไกลมากเลยนี่ จากบ้านระกามาถึงบ้านโนนอองนี่คนละ หมู่บ้านนี่หลายกิโลนะเพื่อนประมาณสิบกิโลแล้วนี่ เกือบสิบกิโลเนาะจากบ้านมาทางนี้ย้ายวัวมาเลี้ยงฝั่งนี้เนาะ โอ้มาเลี้ยงไกลเนาะ วันนี้มาเลี้ยงไกล <laughs> มาที่สวน คุณป้าก็เดินเลี้ยงวัวในสวนเนาะวันนี้ ย้ายวัวมาจากบ้านระการเพื่อนมาอยู่ที่บ้านโดนอองเนาะตำบลนาดีเพื่อน บ้านระกาตำบลนาดีโอ้โหไกลมากเลยจากนี้มา โอ้จากนั้นมาถึงนี่เนาะไกล ไกลกันมากเลยแต่สวนอยู่ไกลจากบ้านเนาะมีสวนหลายสวนอยู่ มาเลี้ยงในสวนในเลี้ยงในป่ายาง ไม่ใช่มีแต่ป่ายางอย่างเดียวเพื่อนเลี้ยงวัวด้วย นี่ แล้วก็ดู ไม่ต้องดูแลมากเนาะให้วัวกินหญ้าในสวนเลยไม่ต้องตัดหญ้าเนาะ นี่ปลูกทั้งไม้สักด้วยปลูกทั้งยางด้วยแซมกันไปเนาะ ปลูกแซมแซมกันไป สวนใกล้ๆก็น่าจะเป็นสวนของคนอื่นหรือเปล่ามีต้นมะม่วงหิมพานต์มีอะไรหลายสวน โอ้ มีสวนเยอะแถวนี้ไม่รู้สวนใครต่อใครเพื่อน แต่สวนของคุณ สวนของคนเลี้ยงวัวก็จะเป็นสวนใหญ่เหมือนกันเนาะนี่นกคอกทางนู้นเพื่อน ตัวมืดๆนิดหนึ่งเนาะตรงนี้เป็นป่านั่นเพื่อน เป็นป่ายางเป็นป่ายางทั้งหมดเลยแถวนี้ โอ้วัวสบายแล้วตอนนี้มีหญ้ากินเยอะแล้วมาอยู่ในสวนแล้วตอนนี้ เลี้ยงวัวในสวนเลี้ยงวัวในป่าเนาะนี่ ป่าปลูกเองไม่ใช่ป่า ธรรมชาติเนาะเป็นป่าที่ปลูกขึ้นมาเองป่ายางป่าไม้สัก ปลูกมาใหม่ คนเลี้ยงวัวก็มีสวนเยอะเพื่อน ไม่ใช่ธรรมดาเด้อคนเลี้ยงวัวนี่ ไม่น่าจะขายวัวเลยน่าจะปล่อยวัวไว้ทั้งหมดเนาะเป็นร้อยร้อยตัวนี่ สวนใหญ่ขนาดนี้ นี่ ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะเพื่อนบางทีอุปกรณ์เรา พูดไปแล้วไม่มีเสียง <laughs> โอ้ใครเข้ามาเนาะคุณลุงบ่โอ้เมื่อกี้เห็นไปทางนู้นทำไม คุณลุงไปนู่นแล้วเพื่อนยังไม่ได้สัมภาษณ์คุณลุงเลยนี่เอาถังยาฉีดยาไปไหนหนู ฮอร์โมนหรือเปล่า ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางนู้นแล้วคุณลุงเลี้ยงวัวเพื่อน ที่เราเคยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมตลอดนี่นี่แหละเป็นคุณลุงเลี้ยงวัวเจ้าของบ้านคนเลี้ยงวัวเนาะ มีสวนใหญ่มีบ้านใหญ่มีวัวเยอะเนาะ ตัวตนที่แท้จริงก็มีสวนใหญ่เนาะ บ้านหลังใหญ่มีวัวเยอะด้วย น้องวัวมานี่เร็ว น้องวัวเดินมาหากล้องหน่อยเร็ว ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเป็นเดือนๆแล้วเดินมาเร็ว เร็วทักทายทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว เอฟ ซี บอกว่าหายไปไหนน้องวัวไม่เห็นเลยเป็นเดือนแล้วนี่เพิ่งได้เห็นหน้าเนาะ น่ารักมากเลยน้องวัวตัวเล็กเพื่อน เดี๋ยวเรา ไว้เป็นคลิปหน้าเนาะจะสัมภาษณ์ คุณลุงเลี้ยงวัวเนาะบ้านคนเลี้ยงวัวเนาะ อันนี้ก็เราก็ให้เพื่อนๆชมน้องวัวก่อนเนาะไม่ได้เห็นกันนานแล้วคิดถึงเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆ เอฟ ซี จะคิดถึงโอ้ย ทำไมบรรยากาศธรรมชาติบรรยากาศใน ป่าคนเลี้ยงวัวทำไมไม่เห็นเลยเนาะน้องวัวเดินมาหาแล้วเพื่อนทักทายแฟนแฟน แฟนคลับหน่อยเร็ว <laughs> เดินเร็วเร็วเร็วมามาเดินมาอีกนิดนึง <laughs> เขาคุ้นเคยกับกล้องนั่นเพื่อนเพราะว่าถ่ายเขาเป็นประจำเนาะ นี่ถ่ายได้ใกล้ๆนี่เราไม่ต้องขยายเพื่อน ไม่ต้องซูมไม่ต้องขยายเลยเพราะว่าเรายืนถ่ายติดๆกับฝูงวัวเลย เขาคุ้นเคยกับกล้องแล้วเราถ่ายเขาประจำเนาะ วันนี้มาไกลเนาะมาตามฝูงวัวมาตามฝูงวัวฝูงเดิม ที่เคยเลี้ยงในป่าทำเลเนาะวันนี้ก็มาเลี้ยงใน ป่ายางมาเลี้ยงของเจ้าของสวนมาเลี้ยงในสวนของตัวเองเนาะ วันนี้ เอาไว้คลิปต่อไปเด้อเพื่อนๆเราจะสัมภาษณ์เจ้าของคนเลี้ยงวัวบ้านคนเลี้ยงวัวเนาะ กำลังไปที่คอกวัวอยู่นี่เอาของไปเก็บอยู่ คลิปนี้ก็ให้ชมน้องวัวก่อนยังไม่ได้พูดกับเจ้าของวัว เจ้าของวัวก็นั่งอยู่นี่แหละแต่ว่าเป็นแฟนของเจ้าของวัว เป็นคุณป้าเนาะแต่คุณลุงที่เคยถ่ายคลิปเป็นประจำ คุณลุงไม่ได้เลี้ยงเนาะวันนี้ ให้คุณป้าเลี้ยงแทนก็เลย คุณป้าก็นั่งอยู่ในร่มเนาะตรงนู้นเพื่อน วันนี้แดดไม่ออกเลยเพื่อนถ้ามีต้นไม้เยอะทำไมแดดไม่ออกเนาะแปลกเนาะ วันไหนไปถ่ายในทุ่งนาโอ้แดดแรงมากเลยเพื่อนแต่วันนี้เวลามีต้นไม้เยอะๆนี่แดดไม่ออก <laughs> อืม คุณป้าก็นั่ง พักอยู่ใต้ร่มไม้นั่งดูวัว กินหญ้าอยู่เนาะ เป็นบรรยากาศธรรมชาติเพื่อน เลี้ยงวัวในสวนเลี้ยงวัวในป่า ยางเนาะ ป่าไม้สักเนาะ อันนี้ปลูกป่าปลูก ทุกอย่างในนี้เนาะมีทุกอย่างแหละ แต่เราไม่ได้เดินเนาะ อันนี้จะล้อมไว้แค่นี้ก่อน แต่ไม่ใช่สวนมีแค่นี้จะยาวไปข้างหลังอีก ยาวไปข้างหลังทางนู้นคุณลุงอยู่ทางนู้นแหละเพื่อนแต่เราไม่ได้เดินไปเนาะ เราก็ ให้เพื่อนๆชมวิวชมบรรยากาศ รอบๆนิดนึง ให้ชมน้องวัวก่อนเพราะว่า ไม่ได้เห็นหน้ากันนานเนาะ เผื่อจะคิดถึง คลิปบ้านคนเลี้ยงวัวก็ปล่อยไปนานแล้วเนาะ นี่เพิ่งอัปเดตเพื่อนๆมาพาเพื่อนๆมาอัปเดต วัวฝูงเดิม ของเจ้าของบ้านคนเลี้ยงวัวเนาะนี่ ลายสวยเนาะวัวตัวนี้ว่าลายสวยเพื่อนนี่สีน้ำตาล ออกส้มๆลายแสบขาวๆสวยมากเลย อาจจะไม่ชัดนะโทรศัพท์เครื่องเดิมก็พังไปเลย เสียงรถไถเพื่อนเพราะว่าต้องเคลียร์พื้นที่แถวนี้ อาจจะปลูกใหม่เนาะ เป็นบรรยากาศบ้านคนเลี้ยงวัวเพื่อนมาเลี้ยงวัวใน ในป่าเลี้ยงวัวในสวนนะตอนนี้ เป็นหน้าฝนเนาะก็เลยขึ้นมาเลี้ยงบนสวนบนโคกแบบนี้ เป็นช่วงฤดูฝนเนาะ ฤดูทำนาก็ไปเลี้ยงในนาไม่ได้ มีแต่ข้าวในนาวัวก็เลยต้องมาเลี้ยงตามสวนตามป่าแบบนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นสวนของเจ้าของเองเนาะเพื่อนสวนใหญ่เลยตรงนี้ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะ ภาพไม่ชัดอาจจะมืดนิดนึงเพราะอยู่ในป่าเนาะป่ายางเยอะมากตรงนี้